สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กุ้งมีมาเก็บผักเสี้ยน ไปให้เอื้อยคั้นส้มให้กิน มีแต่ต้นอวบๆ ทั้งนั้นเลย เห็นบ่นี่ พุ้นน่ะ งามๆ พี่น้อง หักดังเกาะเกาะเกาะ พุ้นน่ะ บ่เคยเก็บผักเสี้ยนจักเทื่อดอก หากแต่ว่านะ <laughs> บ่ฮู้จัก ตายหนาม แล้วถ่ายคลิปลงเพิ่นว่าแม่นเนาะ ก็เอาไปถามผู้ฮู้หลายคน เพิ่นก็ว่าแม่น ก็เลยมาเก็บเอา สิเอาไปให้เอื้อยคั้นให้กิน เพราะว่าตัวเองคั้นบ่เป็น คั้นส้มผักบ่เป็น มีหลายอยู่นี่ ก้านบักใหญ่ อวบๆ จ้ะ ฝนตกใส่เพิ่นแล้วเพิ่นขึ้นมาใหม่ อันนี้มันยอดหนาม ปักมือข่อยกี้นี่ ผักเสี้ยนป่าเพิ่นว่า ผักเสี้ยนอเมริกานี่ เก็บผักเสี้ยนพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บผักเสี้ยน ข่อยก็บ่ฮู้ว่าแม่นหรือบ่แม่นล่ะ ถ่ายรูปไปแล้วก็บอก ถามผู้ฮู้เพิ่นก็ว่าแม่น ก็เลยมาเก็บเอา ไปให้เอื้อยคั้น เพราะว่าเอื้อยข่อยคั้นส้มผักแซ่บ อยากกินยามใดก็ไปเก็บมาให้เพิ่น แม่นบ่พวกเจ้า <laughs> ข่อยสิเก็บไปให้เพิ่นคั้นให้กิน งามๆ ยอดมัน งามขนาดนี้ ยอดบักใหญ่อวบๆ หักดังเกาะแกะเกาะแกะ ผักเสี้ยนอเมริกาเด้อพี่น้อง นี่ผักเสี้ยนอเมริกานี่ เป็นยอดแบบนี้ ผ่านมาก็เคยแต่กิน เพิ่นเก็บ เพิ่นคั้นแล้วเนาะ บัดมื้อนี้สิเก็บไปให้เอื้อยเฮ็ดให้กิน มันอ่อนได๋ มากับพ่อใหญ่บ้าน พ่อใหญ่บ้าน ไปเบิ่งดูได้หลายแล้วว่าผักเสี้ยน
โอ้ ได้หลายเติบ สิเป็นถุงเลย
อันนี้ นี่ <laughs> พี่น้อง ผักเสี้ยนว่าซั่น เก็บไปให้เอื้อย เอื้อยเพิ่นฮู้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มานำ เพิ่นคาเฮ็ดเวียก ข้อยก็เลยเก็บไป มาเก็บให้เพิ่น ป่าบ่ใหญ่ดอก ป่าน้อยๆ หนึ่ง เอาพอดีหักเกาะๆ ได้นี่พ่อ มันกรอบๆ เด้ มันอ่อน คันตู้เล็กมานำนี่ เราแฮงสิหักยาวกว่านี้ อันนี้แหละ ผักเสี้ยนอเมริกา อันนี้ มีบ่หลายดอก เอาเพาะ เซาเก็บละ <laughs> หลายละ
ลงแล้วลุกขึ้นจังซี่
<laughs> พ่อใหญ่ว่านั่งลงละ ลุกขึ้นแล้วเพิ่นลายตา เพิ่นก็เลยเซาเก็บ ผู้เฒ่าเนาะ เฒ่าละก็เป็นไปทั่วทีปทั่วแดน ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน อันนี้เนาะเพิ่นฮ้องผักเสี้ยน ข้อยเคยกินอยู่ เวลาเพิ่นคั้นแล้วนะ อันนี้ อ่ะ หอมเด้ หอมๆ คล้ายๆ คือกระเทียมเนาะ กลิ่นมัน
ระวังต้นนั้นมีหนาม
มันมีหนามปะปนเนาะ แม่นเมิดแถวนี้ พ่อใหญ่บ้านเพิ่นบ่เก็บ เพิ่นบอกให้ข้อยเก็บคนเดียว เพิ่นว่าเพิ่นลุกขึ้นแล้วเพิ่นวินหัว ลายตานั่งย่องย่อเก็บ <laughs> เอาแต่ยอดงามๆ เห็นบางบ่อนเพิ่นเก็บ เพิ่นนั่นถ่ายคลิปลงนะ เป็นป่าบักงามๆ พุ้นนะ เห็นบ่ อันนี้ก็บ่หลายค่ะ แต่ว่ามันเบิ่งคือบ่หลาย บ่เป็นป่า แต่ก็ได้กินอยู่ได้ ยอดบักใหญ่จ้ะ มาพี่น้องมาเก็บผักเสี้ยน
ເກັບບໍ່ໄຫວແລ້ວມື້ນີ້ ຫຼາຍເລິກ.
ຍອດໃຫຍ່ໆ. ເປັນຕາສະອອນ. ຄັ້ນບໍ່ເປັນກໍມາເກັບໄປໃຫ້ຜູ້ຄັ້ນເປັນ ຄັ້ນໃຫ້ກິນ. ຫື? ມີຄົນມາເກັບກ່ອນບັກຫຼາຍ ຮອຍເດັດ.
ອົດບໍ່ໄດ້ ລົງມາເກັບ.
<laughs>
ງາມໂພດ.
ອັນນີ້ກໍແມ່ນປ່າຜັກສ້ຽນເນາະພີ່ນ້ອງ ປ່າຜັກສ້ຽນ ມີແຕ່ຜັກສ້ຽນ. ເອົາແຕ່ບໍລິເວນດຽວນີ້ກໍເຫຼືອກິນລະ.
ເຕັມຖົງແລ້ວ.
ເຕັມຖົງກະບອນ.
ປ່ານີ້
<laughs> ບໍ່ແມ່ນບໍ່ໄດ້ໝົນປ່າຍາກ ນີ້ ເຫັນບໍ່? ອັນນັ້ນກໍພໍ່ໃຫຍ່ຂ້ອຍເພິ່ນກໍເກັບເນາະ. ບໍລິເວນອ້ອມໆກໍມີແຕ່ສ່ຳນີ້ນີ້ ມັນເປັນສວນສາທາລະນະ. ບໍລິເວນແຖວນີ້ ເຮືອນຄົນ. ອັນນີ້ກໍບ່ອນເຂົາເຈົ້າຍ່າງຫຼິ້ນ ເດັກນ້ອຍມາຫຼິ້ນສະເກັດບອດຢູ່ນີ້. ບັນຍາກາດ ທາງນີ້ກໍເກັບຜັກ <laughs> ບໍ່ໄດ້ປົ່ນປ່າຍາກເດ້ພີ່ນ້ອງ ງ່າຍໆໜຶ່ງໄດ້ເກັບຜັກສ້ຽນຢູ່ອາເມລິການີ້. ເຫັນບໍ່ນີ້? ມີແຕ່ຍອດງາມໆ. ພໍ່ບ້ານ ພໍ່ບ້ານ ຄັກບໍ່?
ພໍ່ໃຫຍ່ລຸຍມາເກັບ.
<laughs> ເຫັນບໍ່ນີ້? ຜັກສ້ຽນ ງາມໆ. ທາງນີ້ກໍເປັນລານ ໄປເກັບບໍ່ຢັນ? ລານຄົນມາຫຼິ້ນ. ອັນນີ້ເປັນສວນສາທາລະນະ. ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດໃໝ່ນະ. ຫວ່າງປີກາຍປີກ່ອນນີ້ມາຍັງບໍ່ມີ.
ຄັກກວ່າເກົ່າ. ຕົວນັ້ນເບິ່ງຕົວນັ້ນເກົ່າ ເຂົາເລົ່າໄດ້ຫຼາຍ. ເອົາຖ່າຍນີ້
ນີ້
ເກືອບເຕັມຖົງ
ເກືອບເຕັມຖົງ. <laughs> ມາກັບພໍ່ໃຫຍ່.
ໄດ້ເຍອະແຍະເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຕັມຖົງ Stop and Shop. ກຸ້ມ ຊິໄປໃສຍາຍ?
ເກັບຜັກ.
ແມ່ນຫວາ? ໂອ້ ໄດ້ຖົງໃຫຍ່ແທ້.
ຜັກສ້ຽນ.
ໂອ້ ຜັກສ້ຽນກໍເຕັມຖົງພຸ້ນນະ ເຍອະແຍະ.
ເຍອະແຍະ ເຍອະແຍະ.
ກຸ້ມລະ ກຸ້ມຫຼາຍເດືອນເລີຍ.
ຜູ້ຄັ້ນ ຜູ້ຊິຄັ້ນໃຫ້ກິນກໍສັ່ງເອົາໄປຫຼາຍໆແລ້ວເດີວ່າຊັ້ນ.
ຄັນເຮືອນດຽວກຸ້ມເປັນປີຢູ່ເລີຍນະ <laughs> ເກືອບເຕັມຖົງ Stop and Shop. ພໍແລ້ວຫວາ ກັບບ້ານຫວາ?
ກັບບ້ານລະ.
ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວ ມີແຮງແລ້ວ.
ຜັກຫຼາຍ ງາມຫຼາຍ.
ມີແຮງແລ້ວ ໄດ້ຜັກແລ້ວບັດນີ້ <laughs> ພາຍຢ່າງໃຫຍ່.
ເຕັມຖົງພີ່ນ້ອງ ເຕັມຖົງ. ໂອ້ ເດັກນ້ອຍເຂົາມາຫຼິ້ນເຫັນບໍ່ຜັກນະ ເອົາມີແມ່.
ດີໃຈຢ່າງໃຫຍ່ ໄດ້ຜັກຖົງໜຶ່ງ. <laughs> ເຢ
ຜັກສ້ຽນ ຜັກສ້ຽນ
ໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີ.
ນີ້ ເຕັມເລີຍ ນີ້ ມີແຕ່ຍອດອວບໆ. <laughs> ໄດ້ຜັກສ້ຽນຫຼາຍແລ້ວ ເມືອແລ້ວບັດນີ້ນະ. ນີ້ຢູ່ນີ້ກໍມີ ນຳແຖວນີ້ເດ້ ເກັບນຳຫົນທາງຊີ້ແຫຼະ. ນີ້ ເຫັນແລ້ວກໍຈອດກ່ອນ. ຜັກສ້ຽນອາເມລິກາ. ຫັ້ນແນ່ຍອດມັນປົ່ງ. ໂອ້ ຍອດໃຫຍ່ເດ້ນີ້ ຫັກດັງເກາະໆ. ຫັ້ນແນ່ຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນເດ້ ມັນກໍຫຼາຍປະ ລົງໄປຫັ້ນອີກປະ. <laughs> ນຳມາພໍ່ໃຫຍ່ ນຳມາ.
ລຸຍຢ່າງໃຫຍ່ ວັນນັ້ນວ່າພໍແລ້ວ.
ປາດໂທ້ ໂອ້ ເອົາປຸ່ມນີ້ອີກກ່ອນເດີ. ປາດ ອ່ອນໆ ພຸ້ນນະພໍ່.
ເມື່ອກີ້ເຮົາກາຍໄປໄດ້ເລີຍ. ເອີ ພຸ່ມບັກໃຫຍ່
ສອງມືວ່າຊັ້ນ ເກັບສອງມື ອ່ອນໆ ຈ້ະ.
ມັນຕ່າງກັນ ຕົວນີ້ມັນອອກສີແດງເນາະ.
ເອີ ແຕ່
ຕົວນັ້ນມັນອອກສີຂາວ.
ກິນຄືກັນ.
ອືຮຶ.
เคยแต่กินเขาเจ้าคั้น มา มาพี่น้อง
เยอะแยะพี่น้อง
มันเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ มันบ่ได้เป็นอันนั้นได๋ ตาย คักคัก งามคัก อ่อนๆ ซะ
เออ มันหากะฝนสองสามห่า
เออ ฝนตกเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้เนาะ แล้วมันก็ป่งขึ้นมา อันนี้ ผักเสี้ยนคัก นี่ๆ มาเบิ่งพี่พ่อ เบิ่งเรื่องนี้สินะ พุ่มนี่งามๆ นี่ ใกล้ๆ โลด ค่อยเห็นทางเนาะ <laughs> เบิ่งไงพี่น้อง ยอดอวบๆ นี่เห็นบ่นี่ อ่อนๆ ได้นี่นะ คือสิแซ่บนี่แหละ เวลาไปคั้น
ลวกกินก็ได้ติบ่
<laughs>
ยอดอ่อนๆ สินะ เนาะ
ผักเสี้ยนนี่ลวกกินได้บ่ หรือว่าเป็นแต่คั้นส้ม
ว้า
โอ้ย งามหลายจนบ่ฮู้จักสิเก็บ มันอ่อนโพด
มื้อเดียวนี่ได้กำใหญ่ละ
เก็บให้มันงาม ข้อยก็เก็บเอา <laughs> เก็บเอา
เก็บอย่างไง
เมื่อกี้นี่ย่างกาย ตาย นี่ เต็มถุงคักปานหยังบัดนี้นะ ไปฮอดนั่น <laughs> ไปฮอดแล้วบ่แม่น <laughs> ไปสิหัวตา ไปสิหัวเตอหัวเติน
แม่น ต่างแต่ตัวนี้มันเป็นสีแดง ออกแดงๆ
แบบว่ามันขึ้นมาทำอิดมันก็เป็นจังซี่เนาะ แล้วมันก็ขาวติบ่ แบบงามๆ พุ่นนะ สองมือ สองมือ ไป พอก่อน หลาย บ๊ายบายพี่น้อง บายพี่น้อง พอละ ผักเสี้ยนนะ เห็นบ่นี่ เก็บมาแต่พู้น จนฮอดพี้ ได้หลายเติบ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดหัวใจให้กุ้งมีเดอะซิสเตอร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ้งมีเดอะซิสเตอร์ สร้างคลิปใหม่ๆ อีกต่อไป คั้นส้มผักบ่เป็นดอก หากมาเก็บ <laughs> ได้หลายๆ นี่เห็นบ่นี่ สะออนเนาะ สะออนบ่ เต็มถุงเลย เตรียมกินเนาะ บ่แม่นตัวเองคั้น เอื้อยเป็นคนคั้นให้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย